แอฟ ทักษอรเปิดใจถึงรักครั้งใหม่ยอมรับคุยหนุ่มคนเดียวไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป แอฟ ทักษอรเปิดใจถึงรักครั้งใหม่ยอมรับคุยหนุ่มคนเดียวไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป ทำแฟนคลับต่างลุ้นต่างจับตาจิ้นทั้งณนกุลชานนท์และทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ก็ยังไม่เคยได้ยิน แอฟ ทักษอรพักสุขเจริญออกมาบอกสักทีว่าใครคือตัวจริงๆทั้งที่น้องปีใหม่เอวาริน ก็ออกมาบอกแล้วว่าคุณแม่มีคนคุยแล้ว ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ออกมาเปิดใจแบบเขินๆว่ามีคนคุยแล้วจริงๆตอนนี้ก็แฮปปี้ดี ถ้าหัวใจดีเราก็จะมีความสุขไปด้วยซึ่งใครที่กำลังโฟกัสกับหัวใจของแอฟเจ้าตัวก็บอกเลยว่า แอฟก็ค่อนข้างจะโฟกัสกับหัวใจตัวเองเหมือนกันส่วนที่หลายๆคนมองว่าสับขาหลอกจนงงไปหมดแล้วนั้นแอรึอธิบายว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าหลอก แต่ว่าทุกๆสัมภาษณ์ก็ตรงตามนั้นบางทีถ้าเกิดคนตีความไปเรื่อยๆ แอฟก็ตามอธิบายทุกคนอาจจะไม่ได้เท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้หลายๆอย่างมันก็เรื่อยๆตามธรรมชาติทุกอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่เคยบอกเลยค่ะ บางคนอาจจะใช้คำว่าจิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าแฮปปี้แอฟก็แฮปปี้ค่ะ ก่อนที่แอฟ ทักษอรยังบอกอีกว่าอันที่จริงก็มีตัวจริงของเราที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว ท่ามกลางกองนักข่าวที่แซวอย่างหนักซึ่งเธอก็บอกอีกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วจะบอก เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนอกจากนี้แอฟ ทักษอรยังบอกอีกว่าถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเปิดใจในเรื่องความรักอีกครั้งว่าเธอเองก็ไม่ได้บอกว่าปิด ก็เปิดตามธรรมชาติเลยแล้วแต่เวลาโอกาสถ้าเรารู้สึกก็แค่รู้สึกเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เธอตอบอย่างหนักแน่นเสมอคือปีใหม่ยังเป็นที่หนึ่งแน่นอน ยังไงครอบครัวก็มาเป็นที่หนึ่งเสมอแต่ถ้าถามว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูเป็นยังไงบ้างนั้นแอฟบอกว่าก็รู้สึกตัวเองก็ส่วนหนึ่ง อย่างล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์ไปคือแค่อยากแชร์อยากจะให้ผู้หญิงหรือคนวัยนี้ พอมาถึงจุดนี้ก็หาความสุขให้ตัวเองได้แล้วแต่อยู่บนพื้นฐานว่าเราต้องให้เวลากับครอบครัว มีความสุขกับครอบครัวที่หลายคนยินดีกับเราถ้าเราจะมีความรัก ซึ่งเราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดกว่าเรื่องใดๆเพราะที่เราเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ติดตามเรามาตั้งนานเพราะเราอะไรก็ได้ถ้าเขามีความสุข แอฟก็มีความสุขขอเวลาหน่อยค่ะขอเวลาพัฒนาอีกหน่อยก่อนแอฟทิ้งท้าย